สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะคะ เข้าสู่รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ค่ะ ซึ่งรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ก็จะมาอัปเดตข่าวสารในแวดวงของบริษัทจดทะเบียน ตลอดจนความเคลื่อนไหวของภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์ค่ะ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศนะคะ ข่าวไหนที่เป็นประเด็นเด็ด เป็นประเด็นร้อน เราจะนำมาอัปเดตให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเป็นประจำในทุกวันศุกร์ค่ะ วันนี้เราพบกันในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ดิฉันอนุภาสิริรวงนะคะ มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามชมรายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์นะคะ ได้ผ่านทางช่องทาง Facebook หุ้น Insight ค่ะ และรับชมได้ทางช่องทาง YouTube Channel หุ้น Insight ด้วยเช่นกันนะคะ ฝากคุณผู้ชมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ค่ะ รวมทั้งกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมข่าวหุ้น Insight ทุกคนด้วยนะคะ และอันดับแรกค่ะ เรามาเริ่มอัปเดตกับภาพรวมตลาดหุ้นไทยสัปดาห์นี้กันเลยค่ะ ตลาดหุ้นไทยนะคะ กลับมายืน หนึ่งพันหนึ่งร้อย จุดได้ค่ะ แต่ว่าก็ไม่สามารถยืนได้นานนะคะ โดยภาพรวมทั้งสัปดาห์ก็ถือว่าตลาดหุ้นไทยมีความผันผวนค่ะ นักลงทุนจับตาความเสี่ยงตะวันออกกลางนะคะ ระหว่างอิสราเอลและอิหร่านค่ะ แล้วก็ล่าสุดสหรัฐนะคะ ก็ระบุว่ามีแผนที่จะเจรจากับอิหร่านในสัปดาห์หน้า และทั้งสองประเทศอาจจะมีการลงนามในข้อตกลงกัน รวมทั้งปัจจัยในประเทศนะคะ สถานการณ์การเมืองยังกดดันค่ะ นักลงทุนนั้นกังวลถึงเสถียรภาพของรัฐบาล ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะคะ สัปดาห์นี้มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินนะคะ หรือว่ากนง.ค่ะ โดยที่ประชุมของกนง.ค่ะ มีมติอนุมัติ หกต่อหนึ่ง เสียง โดยเสียงส่วนใหญ่นะคะ ให้คงอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่ระดับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ โดยกนง.ประเมินภาพเศรษฐกิจยังมีความไม่แน่นอนในระยะข้างหน้า จากความเสี่ยงทั้งนโยบายของภาษีของสหรัฐ ภูมิรัฐศาสตร์ และปัจจัยภายในประเทศค่ะ โดยให้น้ำหนักของจังหวะและประสิทธิผลของการใช้นโยบายการเงินเป็นสิ่งสำคัญ ดังนั้นจึงไม่รีบที่จะปรับลดดอกเบี้ยในรอบนี้ พร้อมกันนี้ค่ะ กนง.ได้ปรับขึ้นคาดการณ์การขยายตัวทางเศรษฐกิจหรือว่า จี ดี พี ไทยปีนี้มาอยู่ที่ สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากเดิม หนึ่งจุดสาม ถึง สองเปอร์เซ็นต์ และปี หกเก้า คาดขยายตัว หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปรับลดจากเดิม หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากสมมติฐานว่าไทยถูกเรียกเก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่งจากที่ประกาศไว้ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนคอมเมนต์เศรษฐกิจของต่างประเทศนะคะ นายเจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐค่ะ ยังคงมีการแสดงท่าทีที่ระมัดระวังต่อภาวะเงินเฟ้อ และประเด็นภาษีนำเข้าระหว่างการแถลงต่อสภาคองเกรสเป็นวันที่สอง โดยระบุนะคะว่าเฟดอาจพิจารณาลดอัตราดอกเบี้ย หากผลกระทบที่เกิดขึ้นเป็นเพียงชั่วคราวค่ะ ข่าวสารแวดวงบริษัทจดทะเบียนนะคะ เริ่มกันที่ Advance ค่ะ ปรับทัพองค์กรนะคะ ตั้งทีศรีอัมพรโรจน์เป็น ซี เอฟ โอ มนตรีคงเครือพันธ์ ดำรงตำแหน่งคณะผู้บริหารด้านการตรวจสอบภายใน มีผล หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด ค่ะ นายสมชายเลิศสุทธิวงศ์ ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced InfoService จำกัดมหาชนหรือ Advance ค่ะ เปิดเผยว่าเพื่อให้สอดคล้องกับการขยายตัวของธุรกิจ ที่ประชุมคณะกรรมการบริษัทเมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกแปด ได้มีมติเห็นชอบตามข้อเสนอของคณะกรรมการสรรหาและกำหนดค่าตอบแทน อนุมัติการปรับโครงสร้างองค์กรค่ะ โดยได้แต่งตั้งนายทีศรีอัมพรโรจน์ ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารธุรกิจบอร์ดแบนด์นะคะ ให้มาดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านการเงิน หรือ ซี เอฟ โอ ค่ะ แทนนายมนตรีคงเครือพันธ์ ซึ่งจะไปดำรงตำแหน่งหัวหน้าคณะผู้บริหารด้านตรวจสอบภายใน หรือ Chief Audit Officer ซี เอ โอ นะคะ โดยให้มีผลวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หกแปด เป็นต้นไปค่ะ และมาต่อกันที่กลุ่ม เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ ประกาศแต่งตั้ง ดอกเตอร์อารักษ์ สุธีวงศ์ ดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่หรือ ซี อี โอ คนใหม่ค่ะ มีผล หนึ่ง มกราคม สองห้าหกเจ็ด ค่ะ กลุ่มบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ นะคะ ได้มีการประกาศแต่งตั้ง ดอกเตอร์อารักษ์ สุธีวงศ์ ขึ้นมาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารคนใหม่ของบริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชน โดยจะมีผลอย่างเป็นทางการวันที่ หนึ่ง มกราคม สองห้าเจ็ดศูนย์ ค่ะ รับไม้ต่อจากนายอาทิตย์นันทวิทยา ซึ่งจะครบวาระในวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเก้า เพื่อให้การบริหารองค์กรเกิดความต่อเนื่องและราบรื่นค่ะ ปัจจุบัน ดอกเตอร์อารักษ์ ดำรงตำแหน่งรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารนะคะ บริษัท เอส ซี บี เอ็กซ์ จำกัดมหาชน ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท เอส ซี บี Data X จำกัด โดยมีบทบาทสำคัญในการวางยุทธศาสตร์และขับเคลื่อนองค์กร รวมถึงการดูแลงานด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีค่ะ โดยเฉพาะด้านของ Data เอ ไอ และ Digital Asset เพื่อเตรียมความพร้อมและสร้างขีดความสามารถการแข่งขันให้กับองค์กรค่ะ มาต่อกันที่ แซมเทล ค่ะ คว้างานเช่าเครือข่ายสื่อสารจากธนาคารออมสิน มูลค่า สองร้อยสี่สิบสามจุดหกห้า ล้านบาทค่ะ นายจงดิลกสมบัติ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสามารถเทเลคอมจำกัดมหาชนหรือ แซมเทล ค่ะ เปิดเผยว่า บริษัทได้รับหนังสือจากธนาคารออมสินค่ะ ลงวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน หกแปด เรื่องเชิญลงนามสัญญาเช่าเครือข่ายสื่อสาร ระยะเวลา ยี่สิบสี่ เดือนกับธนาคารออมสิน ตามที่บริษัทเป็นผู้ชนะการเสนอราคา ซึ่งมีมูลค่าโครงการทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบสามจุดหกห้า ล้านบาท รวมภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะ และให้บริษัทนำหลักฐานที่เกี่ยวข้อง เพื่อประกอบการจัดทำสัญญาและลงนามในสัญญาต่อไปค่ะ ปิดท้ายกันนะคะกับ เอ โอ ที ค่ะ เอ โอ ที อนุมัติให้ King Power Duty Free ค่ะ ขยายเวลาจ่ายผลตอบแทนอีก แปด เดือนค่ะ บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือ เอ โอ ที นะคะได้แจ้งตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือ SET นะคะว่าที่ประชุมคณะกรรมการมีมติรับทราบมติคณะกรรมการพิจารณารายได้ของทอทครั้งที่ สิบเอ็ดทับหกแปด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน หกแปด อนุมัติให้บริษัท King Power Duty Free จำกัดหรือว่า เค พี ดี ค่ะ เข้าร่วมโครงการขยายระยะเวลาชำระเงินของผู้ประกอบการเชิงพาณิชย์และสายการบินณท่าอากาศยานของทอททั้งหกแห่งที่ขาดสภาพคล่องทั้งสามสัญญาค่ะได้แก่ หนึ่ง สัญญาอนุญาตให้ประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากรณท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ท่าอากาศยานดอนเมือง ท่าอากาศยานภูเก็ต ท่าอากาศยานเชียงใหม่ และท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ โดยให้ เค พี ดี นะคะ หรือว่า King Power ค่ะ แบ่งชำระและเลื่อนกำหนดชำระค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำออกไปอีกงวดละ แปด เดือน สำหรับงวดดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง เดือนมิถุนายนถึงตุลาคม หกแปด ค่ะ สำหรับสัญญาอนุญาตให้ประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากรของท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะคะ ทสพ ค่ะ ยกเว้นงวดเฉพาะเดือนมิถุนายน หกแปด ให้เลื่อนออกไป หก เดือน สอง เดือนกันยายนถึงตุลาคม หกแปด ค่ะ สำหรับสัญญาอนุญาตให้ประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากรของท่าอากาศยานดอนเมืองนะคะ หรือว่า ทดม.นะคะ สาม เดือนกรกฎาคมถึงตุลาคม หกแปด สำหรับสัญญาอนุญาตให้ประกอบกิจการจำหน่ายสินค้าปลอดอากร ณ ทปก.นะคะ ท่าอากาศยานภูเก็ต ทชม.ท่าอากาศยานเชียงใหม่ค่ะ และทหย.ท่าอากาศยานหาดใหญ่ค่ะ ซึ่ง เค พี ดี หรือว่า King Power นะคะ ต้องชำระดอกเบี้ยอัตราร้อยละ แปดจุดแปดสี่สี่ศูนย์ ต่อปี เอ็ม แอล อาร์ บวกสอง ค่ะ ของผลประโยชน์ค่าตอบแทนขั้นต่ำที่ค้างชำระในแต่ละงวดให้แก่ทอททุกเดือน พร้อมต้องนำหลักฐานมาวางเพิ่มเติมให้ทอทเป็นจำนวนเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท รวมมูลค่าทั้งสามสัญญา เพื่อให้ครอบคลุมยอดค่าผลประโยชน์ตอบแทนขั้นต่ำที่ เค พี ดี ได้รับอนุมัติให้เลื่อนชำระพร้อมดอกเบี้ย ซึ่งถือเป็นหลักประกันทางการเงินของคู่สัญญาในกรณีเกิดเหตุไม่คาดคิดค่ะ และสุดท้ายนะคะ เอ โอ ที ค่ะ ก็ได้ยืนยันค่ะว่ายังคงมีสถานการณ์เงินที่มั่นคงแข็งแรง และคงมีสภาพคล่องเพียงพอสำหรับรองรับโครงการลงทุนในอนาคต และการดำเนินงานตามแผนที่วางไว้ค่ะ โดยไม่ส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงิน ค่ะนี่ก็คือข่าวสารของบริษัทจดทะเบียนค่ะ ตลอดจนความเคลื่อนไหวภาวะตลาดหุ้นในรอบสัปดาห์นะคะ ตัวเลขเศรษฐกิจคอมเมนต์เศรษฐกิจที่น่าสนใจทั้งในและต่างประเทศค่ะ สัปดาห์หน้ามาอัปเดตข่าวกันต่อนะคะ กับข่าวเด็ดสุดสัปดาห์ได้เป็นประจำทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาแบบนี้ค่ะ และหากคุณผู้ชมหรือว่านักลงทุนท่านใดนะคะ ต้องการติดตามข่าวสารของหุ้น Insight ค่ะ คุณผู้ชมสามารถติดตามอ่านข่าวแบบเรียลไทม์นะคะ ได้ที่เว็บไซต์ HOONINSIDE ดอท คอม ค่ะ และติดตามช่องทางข่าวสารต่างๆนะคะ ของหุ้น Insight ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram Telegram นะคะ X ค่ะ แล้วก็ YouTube Channel ด้วยเช่นกันนะคะ วันนี้รายการข่าวเด็ดสุดสัปดาห์หมดเวลาลงแล้วค่ะ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ